มาครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในหน้าเกมของ Forsaken นะฮะหลังจากที่เราลงคลิปล่าสุดไปใช่ไหมก็มี คอมเมนต์บอกเข้ามาว่าพี่ครับทำเกมนี้ อีกเยอะๆได้ไหมครับผมชอบดูใช่ไหมก็ถึงแม้ว่ายอดวิวเกมนี้จะน้อยนะครับก็เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอก็แล้วกันนะครับสำหรับเกม Forsaken นะครับมา ทุกคนเดี๋ยวเริ่มลุยกันเลยอีก16วินะครับก็ ตัวละครเลือกแล้วใช่ไหมเฮ้ยแล้วมันมาเต้นอะไรกันตรงนี้วะเนี่ยขอเต้นด้วยได้ไหมเป็นไง <laughs> เป็นไงทุกคน ถ้าโยกกวนตีนกวนตีนนะฮะว่านี้อ่ะ1วิสุดท้ายป่ะทุกคนเรามาเริ่มเกมกันฆาตกรนะฮะก็เป็น 1x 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 1 นะฮะเรา ก็เล่นเป็นตัวไอ้นี่เขาเรียกตัวอะไรสำหรับตัวพี่นะเรียกง่ายๆคือไอหัวแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเป็นช่างไฟในตำนานก่อนละกันจังหวะนี้อ่ะ ก็นานๆเล่นทีนะครับก็ยังคล่องแคล่วว่องไวอยู่เหมือนเดิมทุกคนเป็นไง การต่อสายไฟนะฮะอาชีพเก่าคือลอกทองแดงขายทุกคน <laughs> ก็ว่าไปนั่นนะฮะ มาสีแดง เฮ้ยนุกมาช่วยว่ะนุกมาช่วยอยู่นะฮะ ทันปะ นุกไม่ทันแล้วว่ะ เฮ้ยฆาตกรมันอยู่แถวนั้นว่ะ เหมือนเขาเล่นคนอื่นอยู่นะทุกคน น่าจะรอดพ้นอยู่นะเดี๋ยวไป เดี๋ยว ไปช่วยนุกซ่อมเครื่องก่อนแล้วกันนะฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวสีม่วงสีโอ้ยมันหลุดมือบ่อยนะฮะ สีเหลืองสีขาวสีฟ้าพอแล้วทุกคน ตอนนี้เราปิดเสียงดนตรีด้วยนะครับจริงๆเล่น Forsaken เนี่ยมันต้องเปิดเสียงดนตรีนะครับเปิด music นะฮะแต่ว่า ด้วยการที่แบบว่ากลัวติดลิขสิทธิ์ไง ข้างหน้ามันเชือดกันแล้วทุกคน <laughs> ข้างหน้ามันเชือดกันแล้วฮะ เดี๋ยวแต่มันไม่เล็งเรานะ มันยังไม่เล็งเรานะครับ น่าจะไล่พวกเลือดน้อยๆก่อนนะ เขาไม่เล็งเราเราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะฮะเราก็เข้าไปช่วยนายไม่ได้เหมือนกันว่ะทุกคน หาเครื่องปั่นไฟก่อน มาเดี๋ยวปั่นไฟรอนะฮะเราก็เสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ยินเสียงฆาตกรนะฮะเพราะว่าเรา ปิด ไอ้นี้นั่นเองทุกคนปิด music นะฮะ มา เพราะต้องการหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์นะฮะอ่ะ เดี๋ยวได้ละ เครื่องนี้เราซ่อมหมดเลยนะครับเป็นไงช่างไฟในตำนานนะฮะอาชีพเก่าลอกเอ้ย โดนว่ะโดนว่ะ เดี๋ยว แรงมาก skill นี้นะฮะเลือดร้อยนะครับโอ้โห ลดไปครึ่งหลอดอ่ะแรงไม่แรงอ่ะโดนไปทีเดียวอ่ะสะดุ้งอ่ะ เดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ แล้วไม่ได้ยินเสียงฆาตกรด้วยนะฮะ เสียงดนตรีไม่ได้ยินต้องสังเกตเอาดีๆทุกคน เดี๋ยว มันน่าจะเล็งจะจ้องเราอยู่แหละเราก็เดินย่างสามขุมแบบแอ๊กแอ๊กนะฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวนะมันต้องอยู่แถวนี้อะนะฮะผมว่า เดี๋ยว ใช่ไหมนั่นไงมันอยู่ข้างหลังนะมันไล่เพื่อนเราอยู่ทุกคน รอดไหมวะน่ะ เหลืออีก1 นาทีทุกคน1 นาที 7 วิ โอ้โหเพื่อนเราไม่รอดโอ้โห สองคนรัวเลยเหรอสองคนรวดนะฮะ โอ้โหเรียบร้อย เสร็จการพี่ชายนายเจล2 นาทีจุกไปเดจุกไปเด จุกไปเดจะหวดพี่เหรอน้องจะหวดพี่เหรอน้องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไอ้น้อง พี่ก็นักจุกในตำนานเหมือนกันเหรอวะจังหวะนี้มาเดขึ้นมาเดขึ้นมาเด ขึ้นมาเด วิ่งก่อนทุกคนเดี๋ยวตุย โอ้โหโดน skill เดียวก็แทบตุยแล้วอะไปไหนแล้ววะมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว ตามมาไหมมันแกล้งมามองไม่เห็นเราจริงๆมันมองเห็นเรานะนะ วิ่งเลยวะวิ่งเลยวะ วิ่งเลยวะเดี๋ยวเจอจุกเดี๋ยวเจอจุกจุกไปดิโอ้โหโดนได้ไงวะ โอ้โหโดนเฉย โอ้ยเลือดเหลือ29ทุกคน เพื่อนมาช่วยเราแล้วว่ะเพื่อนมาช่วยเราแล้วว่ะเอาเข้าไปโดนนะฮะ เรียบร้อยเพื่อนเราก็จะตุยไหมน่ะ จุกไปเด้จุกไปเด้ ฟันโดนป่ะพี่ชายเฮ้ยเอ็งหลบไปเพื่อน เอ็งจุกไม่ค่อยเก่งเอ็งหลบไปก่อน เอ้ยไม่โดนข้าหรอกกูจะโดนเพื่อนว่ะทุกคน โอ้โหเพื่อนเรามันหาเรื่องตุยนะดูดิเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนเรามันเจ็บแล้วนะ54 วิเอาตัวให้รอดนะฮะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบโดนว่ะ <laughs> จุกไปเด็ เดี๋ยวเอ้ยโอ้ยเกือบ เอ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อน เพื่อนเราแม่งแหลมมาก คือตัวเขาก็เจ็บอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวจุกไปจุกไป จุกก่อนจุกก่อน จุกก่อน ไม่น่าโดนไม่น่าโดนหรอกไม่โดนหรอกจุกอีกทีจุกอีกทีเอ้ยอูเกือบตุย เลือดเหลือ5 3 1เฮ้ยเฮ้ย โอเค ฟับ การหายใจอยู่ทุกคนตอนนี้การหายใจอยู่มันมองไม่เห็น <laughs> เฮ้ยกดผิด ไอ้เหี้ย แล้วยกเลิกไม่ได้ด้วย จบเลยจะชนะอยู่แล้ว กดผิดโอ้โหฆาตกรชนะ อะไรของกูวะเนี่ย อ่ะเริ่มรอบต่อไปเลยทุกคน ปั๊บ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 มาถึงก็โชว์ skill ช่างไฟในตำนานนะฮะ <laughs> เร็วปะมีใครเร็วกว่านี้ปะมีใครเร็วกว่านี้ปะสีแดงสีม่วงส้มอุ้ยผิดผิดผิด อันนี้สีม่วงอยู่นี่เอาเสร็จแล้วนะฮะไม่ทัน เราเดินผิดไปเส้นหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ มาดิมาดิอาชีพนี้นะฮะตัวละครนี้เราต้องแทงข้างหลัง2ครั้งนะทุกคน เราต้องแทงข้างหลัง2ครั้งเราถึงจะสามารถเกิดใหม่ได้1ครั้งนะ ดูดิเราจะสามารถแทงหลังฆาตกรได้เปล่านะฮะ มาเดมาเดมาเดเล่นเกย์นะเนี่ยอาชีพนี้นะฮะอาชีพเล่นเกย์ <laughs> มา เดินผิดเส้น ปั๊บปั๊บโอเคสวย เครื่องนี้พี่ขอแล้วกันนะฮะ เครื่องนี้พี่ขอเหมา ปั๊บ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 เป็นไงเหมาเลยเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวนะแล้วฆาตกรไปไหนวะอ๋อนั่นไงฆาตกรทุกคนใช่ปะ เดี๋ยวปักไว้ก่อน น่าจะใช่นะเมื่อกี้หรือว่าไม่ใช่วะ มันวิ่งไล่กันอยู่อ่ะเมื่อกี้ ใช่ไหมไอตัวแดงๆอ่ะ อ๋อไม่ใช่นะฮะโอ้นี่ไงนี่ไงเจสัน ฆาตกรรอบนี้เป็นเจสันนะฮะ แต่ก็หวดแรงเหมือนกันนะตัวนี้มีเลือดแค่80เองทุกคน ปั่นไฟครบแล้วนะฮะเกมนี้เหลือแต่เอาชีวิตรอดนะทุกคน ดูดิมันไล่เพื่อนเราอยู่ปะ โอเคมันไล่เพื่อนเราอยู่ฮะเดี๋ยวหาจังหวะแทงหลังหน่อยแล้วกัน ดูดิเฮ้ยมันโดนว่ะเฮ้ย เอาเด้ได้แล้ว1ครั้งนะฮะตาบอดเอาโดนแทงไม่เลิกเลยจังหวะนี้ฆาตกรโดนลุม <laughs> ฆาตกรโดนรังแก ดูดิเฮ้ยพวกเองทำอะไรเกรงใจหน่อยฮัลโหลเขาเป็นฆาตกรนะเว้ย พวกเองไปทำอย่างนั้นได้ไงอะ ฆาตกรโดนรังแกนะฮะเกมนี้ ดูดิ จะทำอะไรกันอีก จะทำอะไรกันอีก นี่ไงแทงไปอีกทีเฮ้ย อุ๊ยนูบใจเย็น ทำอะไรกันพวกเองทำอะไรกัน พวกเองทำอะไรกันเกรงใจด้วยนะเขาเป็นฆาตกรนะเฮ้ยพวกเองไปลุมรังแกฆาตกรอย่างนั้นได้ไง ดูดิ เดี๋ยวหาจังหวะเข้าหลังก่อนทุกคน นูก็จุกได้อยู่นะฮะ นิ่งไปแล้วนิ่งไปแล้วทำอะไรไม่ได้นิ่งไปแล้วเอาเรียบร้อยโดนฟันตา เอาเขานิ่งอ่ะแทงหลังอ่ะครบแล้วทุกคน เขานิ่งอ่ะ โอ้ฆาตกรโดนรังแกว่ะทุกคนเกมนี้นะฮะ ไม่มีใครกลัวฆาตกรเลยอ่ะคือ อะไรปกติก็ต้องวิ่งหนีใช่ไหม <laughs> โอ้โหสภาพดูดิ ดูดิ Survival คือแบบ ห้าวมากอ่ะเกมเนี้ยอ่ะดูนะ ไม่มีใครกลัวฆาตกรเลยทุกคนอ่ะ นี่ไงแทงตาไปที <laughs> ฆาตกรโดนรังแกโคตรน่าสงสารเลยเกมนี้ <laughs> ดูวิ่งหาฆาตกรอย่างเดียวเลยอะ เอาแล้วคืออะไรอยู่เนี่ยเอา อีก15วิทุกคนโอ้โหฆาตกรโดนรังแกว่ะ เฮ้ยแล้วรอบหน้าเราเป็นฆาตกรด้วยเด้ ผู้เล่นเกมนี้มันโหดจังวะ นะผู้เล่นห้องนี้ทำไมดูมันโหดจังวะ <laughs> ทุกคน Survivor ชนะนะฮะมา เดี๋ยวรอบต่อไปรอบนี้เราน่าจะได้เป็นฆาตกรนะฮะมาเลย
We are soldiers, and soldiers don't go to hell.
มาลุยกันทุกคน มาลุย
You're mine.
อย่าห้าวบอกเลย <coughs> นั่นไงเราเจอเป้าหมายแล้วโดบี damage 30 บาทติด burst ด้วยนะฮะติดไฟลุกเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอร้องเป็นหมา <laughs> เราเป็นหมาเลย <laughs> นี่ ไงโดนกระซวกเฮ้ยจะทำอะไรข้างหลังข้าเห็นนะ
Maybe it's time to rage quit, eh? You're mine.
เองอย่ามาลุมประชาทัณฑ์ฆาตกรเองทำอะไรเกรงใจ บ้างนะฮะมัน
You won't live to see the next day.
ไม่ใช่ตัวเกมที่แล้วนะฮะที่เองจะมารังแกฆาตกรได้นะ เกมที่แล้วเองรังแกฆาตกร
You're mine.
เกมนี้เองอย่าหวังเองอย่าหวัง
I feel no pain.
เอาเด้มา เด้
Can you say the same?
โดนว่ะอุ้ยโดนแทงหลังว่ะเข้าหลังเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ โดนอุ้ยไม่ โด
You won't live to see the next day.
น หลบได้ว่ะ
You're mine.
เดี๋ยว ตั้งหลักใหม่ก่อนทุกคนโดนไปดิ ใครอีกใครเดาอีกจะเข้าหลังเหรอจะเข้าหลังเหรอ จะเข้าหลังเหรอ เจ็บแล้วมันเจ็บแล้วถอยไป
You're mine.
ถอยไปจะเอาใช่ ไหม
Just shut up and rage quit.
เห็นนะข้าเห็นนะเองทำไร
We are soldiers, and soldiers don't go to hell.
ข้าเห็นนะ เองทำไร มาเด้ โด นไปดีติดไฟไปดี
I love knocking out teeth.
เสร็จ เหลือ อีก 3คนทุกคน3คน3คน
You're mine.
บอกเลยว่าข้าไม่นูบนะ อยู่ข้างล่างปะวะ ตัวนี้ข้อเสียของเขาคือสแกนหา พวก survival ไม่ได้นะฮะ พวกผู้เล่นไม่ได้นั่นเองนะหรือว่าพวกช่างไฟนะฮะ เราต้องเดินหาด้วยตัวของเราเองนะ
You're mine.
อยู่ตรงนี้ปะวะใช่ด้วยใช่ด้วย โดนไปเด้โดนไปเด้
You won't live to see the next day.
skill นี้พี่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะฮะ
You're mine.
ใช้ว่าวทุกรอบเลย ใช่ไหมอยู่ข้างล่างปะวะ ไม่น่าอยู่นะไอตัวแดงก่อนอุ้ย
I feel no pain.
โดน ว่ะ
Can you say the same?
เดี๋ยวมันบังอาจเอามันก่อนเลยตัวนี้ ไปไหนเพื่อนจะจุกเหรอ จะจุกเหรออุ้ยมันจุกไม่โดน
You're mine.
เอาเด้มาเด้มาเด้มาเด้ ไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อน โอ้โห มันตีไม่ โดนว่ะมันหงุดหงิด
I love knocking out teeth.
โดนไปเด้ติดไฟ ไปเด้
Just shut up and rage quit.
ไม่รอด โดน สักที
Here we go, folks.
เขามีเครื่องปฐมพยาบาลด้วยว่ะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ อยู่ไหนตวงนั่นไงนั่นไงนั่นไงนี่ไง ทำไร เพื่อนทำไร
You're mine.
เหลือ2ตัวสุดท้ายนะฮะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
You won't live to see the next day.
skill เนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงโดนไปเด้โดนไปเด้2ที
You're mine.
วิ่งไปไหนเพื่อน <laughs> วิ่งไปไหน <laughs> โดนไหม เหมือนเสียงเหมือนโดนตบเกียนอะ <laughs> เสียงเหมือนโดนตบเกียนอะ อีกทีสองทีโดนปะไม่โดนปะ
You're mine.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะจุกจะจุก
You won't live to see the next day.
เซ็งกับ skill นี้ว่ะ ใช้ไม่ค่อยโดนนะฮะ
You're mine.
เดี๋ยวนะไม่โดนว่ะทุกคน ปักเขาให้ อุ้ย
I feel no pain.
โดนมันทุบ
Can you say the same?
โดนตรึงนะฮะโดนตรึง1 นาที 23 วิ
You're mine.
โดนจะโดนก็โดนเฉยๆนะฮะเหมือนวิ่งมาโดนอ่ะ ตัวสุดท้ายอยู่นู่น
We are soldiers, and soldiers don't go to hell.
ทุกคน มาตัวสุดท้ายแล้ว
You won't live to see the next day.
ทำอะไรพี่ชาย เองมาปั่นไฟอะไรตอนนี้เหลือเองคนเดียวแล้วนะ
You're mine.
เหลือเองคนเดียวแล้วนะ55 วิทุกคน ยังไง ยังไงอ๋อยิงโดนตัวเอง <laughs> เจ็บไปเด้เจ็บไปเด้อาชีพนี้มันมีข้อเสียอยู่ โอ้โหไม่แจ๋วจริงเขาไม่เล่นกันนะฮะอาชีพนี้
You're mine. Your humanoid property has no chance against mine.
จบ เจ้าไว้น้องเราหรือนะฮะฆาตกรชนะสำหรับเกมนี้เป็นไงบ้างทุกคนไว้เจอกันครับอย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยแล้วกันบาย